สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่องของพี่หมออะตอมนะครับ เดี๋ยวเราจะลองใช้ไพ่ไถ่ถามถึงพลังงานของความรัก ที่ คุณมีนะครับ ที่ผ่านมาเจอในคลิปนี้นะครับ พลังงานความรักของคุณน่ะ มีใครที่อยู่ในคลื่นความรักของคุณที่ส่งตรงมาถึงไพ่นี้หรือไม่นะครับ พลังงานเขาถ้ามีเป็นพลังงานอย่างไรนะครับ ขอพลังงาน พลังงานความรักที่ส่งตรงมาที่พลังงานไพ่นะครับสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เป็นใครสักคนหนึ่งนะครับที่ เป็นคนที่ หนึ่งนะครับ เป็นคนที่ ควบคุมความสัมพันธ์ นะเขายังนิ่งอยู่ในความสัมพันธ์อยู่เลย และเขาก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็เป็นไปได้นะครับ เขานิ่งควบคุมความสัมพันธ์อยู่นะยังไม่แสดงออกในความสัมพันธ์แต่ลึกๆในใจของเขาอ่ะยังมีความผูกพัน ผูกพันลึกซึ้งด้วยกับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับและเขาอ่ะก็มีพลังงานแห่งกรรมที่ถูกผูกกันไว้ที่จะต้องชดใช้กันกับคุณนั่นเอง จักรวาลแล้วเขา เป็นยังไงบ้างความคิดของเขา เขากำลังอยู่ในช่วงของการเยียวยาความรู้สึก นะจากความเจ็บปวดที่ได้ผ่านเข้ามาในชีวิตจากการจบความสัมพันธ์กันไป เขายังนิ่งอยู่นะครับอยู่ในช่วงของการเยียวยาอยู่เลย การเยียวยาก็คือการปรับสมดุลทางความรู้สึกนะครับ ความเจ็บปวดก็พยายามที่จะทำให้ความเจ็บปวดหายนั่นเอง พลังงานจักรวาลบอกว่า เขารู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้งจากความรัก เขายังรู้สึกรักและผูกพันกับความรักในครั้งนี้มาก และเขาเอง ก็ปรารถนาที่จะ เริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์นี้ มีความรู้สึกว่ามีความชัดเจน กลับมาหลังจากการเยียวยาแล้วนะเขาก็จะมีความรู้สึกว่าเขาอยากที่จะ เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่นะมีความชัดเจนในความคิดเขาเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้ พลังงานของเขาเริ่มพร้อมแล้ว ลึกๆในใจ เขา รู้สึกกังวลและยังไม่แน่ใจของการที่เขา จะกลับไป สานสัมพันธ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งเนาะแต่ว่าเขาก็ยังมีภาพเนาะ ถึงแม้ว่าเขาจะรู้สึกไม่ชัดเจนอย่างไรในความในความรู้สึกนี้แต่เขาก็มีความคิดที่อยากจะกลับไปอย่างภาคภูมิใจในความสัมพันธ์นี้ เขาเคลื่อนตัวมีการเคลื่อนตัวแล้วเขาชัดเจนแล้วเขา คิดว่าเขาจะกลับไปอีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์ที่จบมานะครับ ในใจของเขาเองเขาคิดว่า ความสัมพันธ์นี้เขามีแผนอยู่ในใจไฟของเขาติดอยู่ ในความรู้สึกถึงแม้จะนิ่งเขา กำลังคิด วางแผนและเขากำลังที่จะเปลี่ยนภาพของเขา นะเขายังรู้สึกว่าทำยังไงที่จะไปอย่างปลอดภัย ทำไมการเดินทางนี้จะปลอดภัยนั่นคือแผนของเขาที่คิดจะกลับมาอย่างไรถึงจะปลอดภัย นะเขายังแอบคิดอยู่เพราะว่าการกลับไปครั้งนี้เขาอ่ะจะต้องไปด้วยความมั่นคง นะเขาคิดว่าความรักครั้งนี้เขาจะเริ่มต้นกับมันให้มันมั่นคงแต่เขาคิดว่าเขาจะต้องป้องกันตัวเองอย่างไรไม่ให้รู้สึกว่า จะมีความผิดพลาดอีกในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เขามีความรู้สึกว่าการเริ่มต้นใหม่ในหัวใจของเขามันมีพลังพลังจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โอกาสเขาในการเริ่มต้นใหม่ ที่เขาจะกลับไปหา คนรักกลับไปหาหัวใจของเขาหัวใจของเขากำลังที่จะย่างก้าวออกไปกำลังจะเดินทางออกไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประกบเขากำลังที่จะเดินทางย่างก้าวออกไปในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มีการจะขยับแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกเดี๋ยวเขาจะเริ่มขยับตัวแล้ว เขายังรู้สึก รู้สึกถึงความผิดพลาดในใจของเขาเนาะรู้สึกถึงความผิดพลาดที่เขาได้ทำมา ในครั้งที่ผ่านมาตอนที่เขาเลือกจบความสัมพันธ์แล้วเขาก็ พยายามที่จะประคับประคองใจตัวเอง นะประคับประคองหัวใจตัวเองประคับประคองถึงความผิดพลาดเขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่เขาไม่ควรจะทำ ในตอนที่จากกันมา ยังคิดเครียดและบางทีก็นอนไม่หลับ ภาพนั้นมันยังคงติดตาเขา เขาความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่า การเริ่มต้นใหม่ในครั้งนี้ เขารู้สึกว่าเขาอยากจะติดต่อกลับมา อยากจะเริ่มต้นในครั้งนี้ แต่เขายังลังเล ลังเลอยู่ ยังมีความรู้สึกว่ามันมีภาพของการจินตนาการที่อยู่ในความลังเลว่า เอ๊ะ เขาจะพูดยังไงดี จะสื่อสารไปยังไงดี นะ อันนี้เขากำลังคิดอยู่เนาะ หัวใจของเขากำลังคิดถึงความมั่นคง ถ้าจะกลับมาติดต่อเนี่ย จะเริ่มพูดประโยคไหนยังไงดี ตอนนี้ ความรู้สึกของเขาอะ เขาถูกจับแขวนอยู่ เขาถูกจับแขวนอยู่ ถูกยึดอยู่นะครับ ตรึงอยู่ นะครับ เขาอาจจะรู้สึกว่าเขาก็พอใจในตรงนี้ที่เขาเป็นอยู่ แต่ว่าความสุขของเขาอะที่มีอยู่อะ มันไม่ได้ถูกเติมเต็มเลย ความสุขของเขาที่มีอยู่อะ ตอนเนี้ยมันถูก แข็งค้างฝังเอาไว้ มันยังติดอยู่กับภาพของ เอ่อ เขาจะต้องเรียนรู้กระบวนการ ของ การเรียกว่าความสัมพันธ์ทั้งหมด เขาต้องเรียนรู้ให้ได้ก่อน เขาจะต้องเรียนรู้จักรวาลให้เขาเรียนรู้ ความเป็นไปทั้งหมดของ ความสัมพันธ์ ให้เขาเห็นภาพทั้งหมดก่อน จักรวาล เลยจับเขาแขวนอยู่ เพื่อให้เขาถามไถ่ว่า ในความสัมพันธ์ที่จบไปผ่านไป เขา ความสุขของเขาอยู่ตรงไหนกันแน่ จักรวาลให้เขาไถ่ถามตัวเอง จากความรู้สึกที่หนักหน่วงในใจของเขา เขาปรากฏความชัดเจนบางอย่าง ความชัดเจน ไฟแห่งการเริ่มต้น จักรวาลได้ให้โอกาสของการเริ่มต้น จักรวาลได้ให้โอกาสของการพูดเจรจา กับเขา จักรวาลกำลังจะส่งโอกาสมาให้เขาเปลี่ยนแปลง จากสิ่งที่เขาแบกหนักอยู่ เขาจะได้มีโอกาสได้เลือกที่จะพูดในสิ่งที่เขาหนักอกหนักใจกับสิ่งที่ผ่านมา จักรวาลยื่นโอกาสให้เขา พลังจักรวาลให้โอกาส ที่เขาจะไม่ต้องแบกมันอีกต่อไป ลึกๆในใจเขายังรู้สึกว่ามีบางอย่างที่เขายังไม่กล้าเผชิญ นั่นก็คือ ความรัก แท้จริงแล้วอ่ะหัวใจของเขาอ่ะ สิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นในหัวใจของเขาในความสัมพันธ์นี้นะ จริงๆเขารักและผูกพันมากกับคนของเขา เมื่อไถ่ถามตัวเองหรือส่องพลังงานในใจอ่ะ ส่องแสงเข้าไปเอาไฟฉายส่องเข้าไปในใจของเขา เขาอยู่ในโหมดของการคิดไตร่ตรอง เขาเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในหัวใจของเขา นั่นไม่ใช่สิ่งอื่นใด มันคือเนื้อคู่ของเขา มันคือสิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในใจเขา ที่เป็นสายสัมพันธ์ที่ถูก พลังแห่งจักรวาลเชื่อมโยงเอาไว้เรียบร้อยแล้ว เขาไม่สามารถจะสลัดความสัมพันธ์นี้ออกไปได้ เพราะว่ามันมีการเชื่อมโยงทางจิตใจไปเรียบร้อยแล้ว การที่ถูกเชื่อมโยงทางจิตใจแบบนี้นั่นหมายความว่า เขาจะไม่สามารถที่จะลืมเรื่องราวเหล่านี้ได้ เมื่อใดที่อีกฝั่งหนึ่งคิดถึง ฝั่งหนึ่งก็จะรับทราบพลังงานได้ บางครั้งทั้งสองคู่ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาจะรู้สึกว่าทำไมคุณถึงตัดเขาไม่ขาด ทำไมคุณถึงลืมเขาไม่ได้ เพราะว่า ความจริงแล้วหัวใจของคุณเชื่อมโยงกันส่งผ่านกันเรียบร้อยแล้ว เนื้อร่างกายคุณและจิตวิญญาณของคุณความรู้สึกของคุณเชื่อมโยงกันไปเรียบร้อยแล้ว ฝั่งคุณเอง ความคิด และ จินตนาการหรือพลังบริสุทธิ์ของคุณ คุณมีความคิด คุณมีพลังของความบริสุทธิ์ อยู่ในหัวใจของคุณ อยู่ในตัวตนของคุณ ฝั่งเขาเองก็มีพลังแห่งความจริง อยู่ในตัวตน มีพลังแห่ง ความบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวตนเช่นกัน และเขาก็มีความหลากหลายต่างๆ อาจจะมีรอยแผล หรือความมืดดำที่อยู่ในใจบ้าง แต่ทั้งสองคนก็คือเนื้อคู่ที่เชื่อมโยงถึงกัน ในโลกของความจริงเขายังรู้สึกว่าเขายัง อาจจะมีบางอย่างที่เขายังปิดกั้นหรือว่ายังไม่กล้าเผชิญ แต่จริงๆแล้วในเจตนารมณ์หรือในในความรู้สึกลึกๆหรือในภาคของจิตวิญญาณของเขาเนี่ยนะในภาคของ เอ่อ ธาตุของพลังงานในความรู้สึกของเขานะจินตนาการของเขาว่าเขายังคงผูกพันอยู่ไม่หายนั่นเอง ลึกๆเอง เขารู้สึกตอนนี้เขาถูกเยียวยา เขากำลังอยู่ในช่วงของการเยียวยากัน การแบบพักอกพักใจเนาะ ในลึกๆแล้วอ่ะ เขาพักอกพักใจ แต่ลึกๆแล้วอ่ะ จะพักยังไงก็ตาม เขานอนอยู่อ่ะ เขายังคิดถึงใครบางคนหนึ่งที่เขารัก คนคนนี้อยู่ในความทรงจำของเขา อยู่ในความที่รู้สึกว่าความเขาอยู่กับคนที่มีเสน่ห์มากๆ แล้วก็ดึงดูดเขา และเขาไม่สามารถที่จะแสดงออกมาสู่ภายนอกได้ จึงเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในมิติ ที่เขารู้กันในใจสองคน อยู่ในที่ลับๆที่เขาพูดและบอกใครไม่ได้ แต่ทั้งสองคนตัวเขาเองรักและเชื่อมโยงต่อกัน มันคือสายสัมพันธ์ทางจิตวิญญาณ เขารู้สึกว่า ถึงแม้ว่าความรักครั้งนี้ นะเขากำลังใคร่ครวญถึงการที่เขาเดินจากความสัมพันธ์มา แต่ตอนนี้แล้วการเดินทางของจิตวิญญาณของเขาเนี่ย มันเข้าสู่การเริ่มต้นใหม่แล้ว เขามองเห็นแล้วว่าจิตวิญญาณของเขาความรู้สึกของเขาพร้อมที่จะลงมือแล้ว พร้อมที่จะก้าวไป พร้อมที่จะลงมือทำอะไรในใหม่ๆในความสัมพันธ์นี้ เป็นความคิดที่เริ่มขยับปรากฏเด่นชัด มีพลังงานชัดเจน ตัวเขาเอง นั่งอยู่ในทะเลแห่งอารมณ์ และรู้สึกคิดถึง คิดถึงคนของเขา คนของเขาตอนนี้ เขาคิดว่าคนของเขาน่าจะอยู่ในพลังงานของ การมีกำแพงเล็กน้อยในความรู้สึก หรืออาจจะมีคำถามอะไรบางอย่างที่อยู่ในความ รู้สึกที่อยากจะถามกับเรื่องราวที่ผ่านมา ส่วนตัวเขาเองยังรักและคิดถึง อยู่เสมอ แต่ไม่สามารถที่จะพูดคุยได้ นะ เขายังนึกถึงจินตนาการ นะครับ เขา อยากจะเดินทางจากความวุ่นวายเพื่อที่จะเข้าหาคนที่รักเขา เขารู้ว่าความรักครั้งนี้มันอ่อนโยน และเต็มไปด้วยความเมตตา เขาอยากจะกลับคืนกลับไปหาคนที่เขารัก และคนที่รักเขานั่นเอง ลึกๆแล้วเขาอยากจะกลับมาแบ่งปันความรู้สึก แบ่งปันสิ่งต่างๆ บางอย่างให้กับ คนที่เขาคิดถึงคนนี้ คนคนนี้คือคนที่อยู่ในหัวใจของเขา คนที่เคยดูแล support เอาใจใส่เขา เขายังนึกถึงภาพของความอบอุ่น นะ เขาจินตนาการไปว่าเขาอยากจะกลับมาหา อยากจะแบ่งปันความรักความรู้สึกดีๆให้ แต่วันนี้เขาไม่ได้ทำนะ วันนี้เขาไม่ได้ทำ เขาเลือกอีกข้างหนึ่ง แล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากกลับมาหา เขายังคงติดตาม ยังคงเฝ้ามองดู หรือถ้าไม่สามารถเฝ้ามองดูได้ เขายังคงคิดถึงอยู่เสมอ และยังคงเก็บรายละเอียดของใครคนหนึ่งที่เขาคิดว่าน่าจะอยู่ได้ด้วยตัวเองระดับหนึ่ง เขายังคงเฝ้ามองดูติดตามอยู่ หรือถ้าเขายังไม่ได้ติด เขาไม่สามารถติดตามได้ เขาอาจจะถามไถ่เพื่อน ถามไถ่คนรู้จัก หรือการโทรเช็คต่างๆ เขากำลังติดตาม เขาอยากพูด เขาอยากคุย เขายังคิดถึงอยู่เสมอ ยังไม่ได้หายไปไหนในความทรงจำของเขาตอนนี้เขานิ่งอยู่นะครับ เขาพยายามควบคุมสิ่งต่างๆ เรื่องราวที่จบลงไประหว่างคุณและเขาเอง เขายังไม่อยากสูญเสียไปไหน เขายังรู้สึกว่ามันมีคุณค่า มันมีความหมาย และยังไม่อยากจะปล่อยมันไป เขายังรักคุณเหมือนเดิมครับ ยัง ยังคงคิดถึง เขารู้สึกว่าอยากเก็บคุณไว้ในที่ที่ปลอดภัยในความรู้สึกนะครับ นี่เป็นพลังงานของเขาในวันนี้พลังงานของคุณล่ะ พลังงานของคุณในวันนี้เป็นไงบ้าง พลังงานของคุณในวันนี้เป็นยังไงบ้าง ต่อความรักความสัมพันธ์ที่มีในตัวตนของเขา คุณยังรอเขาอยู่ไหม คุณยังรอเขาอยู่หรือเปล่า คุณยัง คุณยังรอให้โอกาส คุณยังรักเขาอยู่ไหม พลังงานของคุณตอนนี้จะพลังจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เขา เขาให้คุณทบทวนเรื่องราวต่างๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณทบทวนเรื่องราวต่างๆ ว่าสิ่งที่ทำลงไปที่ผ่านมามันได้รับผลลัพธ์อะไรบ้าง ทำให้คุณได้เรียกว่าได้รับคำสอนหรือได้รับบทเรียนจากจักรวาลที่เขากำลังให้คุณได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ คุณกำลังไถ่ถามตัวเองว่าคุณเรียนรู้อะไรบ้าง ในความรู้สึกในความความสัมพันธ์ที่ผ่านมาระหว่างเขากับคุณเขาให้อะไรมาบ้างคุณรู้สึกยังไง จักรวาลกำลังหยิบยื่นโอกาสให้คุณ คุณจะต้องได้ตัดสินใจกับมันในโอกาสที่เขาจะกลับมาหรือมาพูดคุย จักรวาลประทานโอกาสให้กับคุณที่จะเลือกว่าคุณจะเลือกอะไร ใจของคุณยังมีไฟที่อยากจะเริ่มต้นอยู่ แต่ว่าให้คุณเลือกกับโอกาสนี้ ในความรู้สึกของคุณ คุณยังคงคิดถึงความรัก คุณยังอยากที่จะตั้งใจ อยากจะพัฒนา อยากจะสร้างสรรค์ ความรักในครั้งนี้ จักรวาลให้โอกาสคุณเกี่ยวกับเรื่องของความรักนี้อีกครั้งหนึ่ง คุณเตรียมตัวเตรียมใจเลยสำหรับความรักในครั้งนี้ที่จะกลับมาหาคุณ ซึ่งคุณจะต้องใช้ความเข้มแข็งและใช้สติปัญญาที่คุณจะเลือกกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ คุณเองรู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว คุณกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังให้คุณได้เรียนรู้ หรือเผชิญกับกรรมตัวหนึ่งนะ เกี่ยวกับเรื่องของความคิดถึงในความรักในอดีต คุณยังโหยหา คุณยังกลับไปมองภาพเก่าๆอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตอนนี้เองคุณรู้สึกเหงา โดดเดี่ยว อ้างว้าง คุณยังคงดูบรรยากาศเก่าๆ ทบทวนสิ่งต่างๆ คุณมีรูปถ่ายคุณก็แอบดูรูปถ่ายอยู่เสมอ และคุณก็ยังคงคิดถึงเขาอยู่เสมอเลย คุณเหงา ช่วงนี้คุณเหงาด้วย เป็นสถานการณ์ที่คุณต้องพยายามที่จะ เรียกว่าคุณก็พยายามที่จะใช้เหตุผลอยู่เหนืออารมณ์เนาะ พยายามที่จะควบคุมด้วยเหตุผล แต่คุณก็ปิดกั้นหัวใจตัวเองไม่ได้ ลึกๆแล้วคุณก็ปิดกั้นตัวเองไม่ได้ ปิดกั้นความรู้สึกไม่ได้เลยว่าคุณยังคิดถึง คุณยังเหงาอยู่เลย ใจของคุณเอง คุณยังรู้สึกอยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณนะ คุณเองนะ ใจของคุณเองเนี่ยพยายามยึดมั่นความถูกต้อง แต่ใจคุณก็พุ่งไปหาเขา คุณอยากจะกลับไปหาเขา คุณอยากจะพูด อยากคุย อยากเคลียร์ ในความรู้สึกระหว่างความคิดและจินตนาการที่คุณมีอยู่ คุณใจคุณพุ่งพล่านและอยากจะกลับไป แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ยึดคุณเอาไว้ให้คุณได้คิดได้ไตร่ตรองสิ่งต่างๆอย่างรอบคอบ คุณยังเห็นภาพ คุณยัง คุณยังอยากที่จะกลับไปมีความสุขแบบที่มีเสียงหัวเราะ มีความรื่นเริง แต่คุณก็ยังคงที่จะนิ่งเงียบ และคุณรู้สึกว่าความฝันนั้นจะเกิดขึ้นไหม มันมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่า ในฝันนั้น ในความชัดเจนตรงนั้นมันมีหรือเปล่า คุณเฝ้าอดทนรอคอยที่จะกลับคืนมา ไม่แน่ใจว่าสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหาคุณอยู่หรือไม่ คุณกำลังใช้การอดทนและรอคอย ภาพที่ความสุขเหล่านั้นจะกลับคืนมาหาคุณ นี่คือพลังงานของคุณในตอนนี้ ใครคิดว่าพลังงานนี้ในความรู้สึกของคุณ คนที่เลิกหายห่างกันไป มีความรู้สึกตรงกันแบบนี้ และคิดว่านี่คือพลังงานของคุณและเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงมากๆ ฝากกดเครื่องหมายบวกกดหัวใจและพิมพ์เรื่องราวของคุณพร้อมน้อมรับพลังงานนี้ในช่องคอมเมนต์ ฝากบันทึกเป็นรายการโปรด และกดรีโพสต์ซ้ำอีกครั้งหนึ่งในหน้าฟีดหรือแชร์นี้ แชร์โพสต์นี้ไปหน้าฟีดของคุณอีกครั้งหนึ่ง จะถือเป็นค่าครูในการดูดวงในครั้งนี้สำหรับใครที่ติดตามในอีก channel หนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่หมอลงคลิปให้แล้วนะครับ สวัสดีครับ